เพราะว่าสำเร็จอรหันต์ มีพลังและอำนาจ
สวัสดีครับ
เหาะเหินเดินดินหรือลงน้ำได้
ขอต้อนรับเข้าสู่
และเป็นสัตว์
ช่อง
ที่รับใช้องค์เจ้าแม่กวนอิม
ดีเจอ้วนเมืองดอกบัว Channel นะครับ เราจะให้ชมการแสดง
มังกรได้จำศีลอยู่ในถ้ำ
มังกร
อยู่มาวันหนึ่ง
โชว์
ลูกแก้ว
ของ
ได้หลุดจากปากมังกรทอง
คณะมังกรจากนครสวรรค์นะครับ
มังกร จึงได้ปาปากลูกแก้ว
เชิญชมได้ณโอกาสนี้นะครับ ให้ภาพบรรยายนะครับทุกคน
เพื่อต้องการคาบลูกแก้ว
ยังไงครับ มาแล้วครับ ออกจากถ้ำแล้วครับ นี่คือการแสดงมังกรนะครับของเรา ภาพไม่ค่อยชัดนะครับทุกคน มาแล้ว นี่คือมังกรครับ มังกรทองที่สวยที่สุดนะครับ เป็นไงครับทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ นี่ครับโอ้โห สุดยอดครับ สวยไหมครับ อืม เดี๋ยวนะครับเขาจะปีนเสานะครับ สวยงามมากครับทุกคน นี่คือพระเอกของงานเลยนะครับ จะมีทุกปีนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ในการแสดง มังกร แล้วก็เชิดสิงโตของศูนย์ นะครับเขาเรียกอะไร อ๋อครับ สวยไหมครับ อ๋อสวยไหมครับทุกคน สุดยอดครับ ทุกคน ใครไม่ได้ชมงานนี้ก็เป็นการพลาดอันยิ่งใหญ่เลยนะครับ ขอให้พี่น้องชาวเฟซ ขออภัยนะครับ พี่น้อง YouTube ช่อง ดีเจอ้วนเมืองดอกบัว Channel นะครับ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ นี่คือคณะมังกร จากจังหวัดนครสวรรค์ นะครับ นำมาฝาก พี่ๆน้องๆนะครับ สวยไหมครับทุกคน มังกรนะครับ ไม่ใช่งูใหญ่ครับ สวยมากเลยครับ อันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วนะครับ โอ้โห สวยงามครับ สวยไหมครับ สวยไหมครับ
ปีนี้ปีอะไรปีมังกรไม่ใช่นะ
เอาละครับตอนนี้พญามังกรของเรากำลังไหว้สู่ทิศอยู่นะครับ เดี๋ยวท่านใดนะครับต้องการบูชาเหรียญมังกรนะครับเดี๋ยวรอมังกรทำการแสดงเสร็จ โชว์การแสดงชิ้นพิเศษเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราทีมงานจะมีหนวดมังกรมอบให้นะครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับ หนวดทุกเส้นนะครับเราทำการปลุกเสกมาหมดแล้วนะครับ จากวัดนครสวรรค์บ้านเราเองนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มังกรนะครับเราทำการแกะตามาหมดแล้วนะครับ
เจนนี่ เจนนี่
ท่านี้ครับ
เจนนี่ ต้นกล้าอยู่ตรงนั้นปะ
เอาละครับตอนนี้มังกรของเราได้เลื้อยแล้ว
หลบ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  แต่เขาจะมานี่ อ้ามอ้ามเยอะมานี่